ถ้าไม่ใช่เรื่องความผิดปกติล่ะ มีอะไรที่จะต้องตรวจภายในก่อนหน้านี้อีกไหม ได้แก่คนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วก่อนอายุ 18 ปี วาจี้สูตินรีเวชจะมีอะไรน่าติดตามตามกันมานะครับ อาจจะมีแฟนเร็วไปนิดนึง ปัจจุบันเป็นยุคใหม่แล้วเนาะ แฟนไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นนะครับ หมายความว่าอาจจะมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิง หรือผู้หญิงกับผู้ชาย หรือแม้แต่มีการสอดใส่อุปกรณ์เทียมเข้าไปนะครับ ทันทีที่มีการสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดแน่นอนครับ โอกาสที่ในตัวช่องคลอดเนี่ยจะมีการนำพาของ เชื้อแบคทีเรียบ้าง เชื้อไวรัสบ้าง เชื้อราเชื้อปรสิตบ้าง ก็สามารถแทรกซ้อนได้ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องตรวจภายใน
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม Vagi สิคะ